มีลูกค้าหลายท่าน สอบถามเข้ามา ว่าขนาดของล้อนำ และริมเฟือง sprocket ของ H-Frame Pro เนี่ย เป็นขนาดอะไรครับ ก็อยากจะเรียนว่า รุ่นมาตรฐาน ของ H-Frame Pro นะครับ ล้อนำเนี่ยจะ 18 นิ้ว ริมเฟืองจะเป็น 27 ฟัน นะครับ แต่ Tamco มี option ให้คุณลูกค้าเลือก ถ้าลูกค้าท่านใด อยากได้ option ล้อนำ 20 ริมเฟือง 29 ของเราก็ทำให้ได้นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นล้อนำ 18 ริมเฟือง 27 ล้อนำ 20 ริมเฟือง 29 roller ล่างเนี่ยนะครับ 11 ลูกเท่ากันครับ